ข้าพระพุทธเจ้า นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะมนตรี คู่สมรส ข้าราชการและประสบนิกรชาวไทย ทุกหมู่เหล่า ต่างน้อมจิตมั่น ร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อความพัฒนาของชาติบ้านเมือง และยังความผาสุกร่มเย็นแก่ผองประสบนิกร พระเกียรติคุณเป็นที่แซ่ซ้องก้องประจักษ์ทั้งแก่ปวงชนชาวไทย และนานาอารยประเทศ ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าต่างล้วนคำนึงถึงด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างไม่รู้รื่นเลือน วันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวาระครบ ห้าสิบ วัน ปัญญาสมวารแห่งการเสด็จสวรรคต รัฐบาลจึงกำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศล และพิธีทางศาสนา ห้าศาสนาขึ้น เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสนี้ขอให้ผู้ที่ชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้ และสถานที่ต่างๆ จงพร้อมใจกันยืนสงบนิ่ง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และขอเทิดทูนพระองค์ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตราบนิจนิรันดร์
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเพื่อเข้าสู่พิธีทางศาสนาเป็นลำดับไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชาติ พระศาสนา และอาณาประชาราษฎร์ จิตภาวนาเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที และสวดพระพุทธมนต์บทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสืบไป
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สเนนะนะปะวนายปหาตาปาตัมมาตัสเนนะปหาตาปเยตุกาตัม
ณ ลำดับนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี
พระสงฆ์รูปที่หนึ่งค่ะ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีวัดไตรมิตรวิทยาราม พระสงฆ์รูปที่สอง พระพรหมเสนาบดีวัดปทุมคงคา พระสงฆ์รูปที่สาม พระพรหมวชิราภรณ์วัดราชผาติการาม พระสงฆ์รูปที่สี่ พระพรหมวชิโรดมวัดโมลีโลกยาราม พระสงฆ์รูปที่ห้า พระพรหมวชิระรังสีวัดบวรนิเวศวิหาร พระสงฆ์รูปที่หก พระพรหมวชิระโพธิวงศ์วัดไทยพุทธคยาอินเดีย พระสงฆ์รูปที่เจ็ด พระพรหมวชิรคุณาธาร วัดศรีสุดาราม พระสงฆ์รูปที่แปด พระเทพวชิรวิทยานุศิษย์ วัดโพธิ์ทอง พระสงฆ์รูปที่เก้า พระราชสมุทรวัชราจารย์ วัดกลางสมุทรปราการ และพระสงฆ์รูปที่สิบค่ะ พระโพธิวิเทศวชิโรดม วัดพระรามอโยธยาอินเดีย
อุปปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
วัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโช
ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิ
วันนี้ พระแม่ของแผ่นดิน ได้จากเราไปแล้ว แต่คือการจากไปเพียงพระวรกาย พระราชกรณียกิจที่เป็นคุณูปการ แก่ประเทศชาติ อย่างอเนกอนันต์อันเป็นคุณงามความดี ที่ควรแก่การยึดถือและน้อมไปสู่การปฏิบัติตาม จะคงสถิต อยู่ในดวงใจ ของพสกนิกรชาวไทยทั่วกาลนาน บิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยอมิดดีน อียากะนะอบุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน อามีน อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดฟิลอววลีน วะศ็อลลิวะซัลลิมอะล سيدنا محمد في الآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين.
เพื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอน้อมจิตโมทนาพระคุณพระองค์ สำหรับพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีต่อพสกนิกรไทย ขอพระราชจริยวัตรอันงดงามที่ได้ทรงบำเพ็ญไว้นั้น สถิตเสถียรเป็นอนุสรณ์เตือนใจ และเป็นพลังบันดาลให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมุ่งมั่นกระทำความดีสืบไป
ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิต ประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
ในนามองค์การศาสนาพราหมณ์ฮินดูแห่งประเทศไทย อันประกอบด้วย สำนักพราหมณ์พระราชครูในสำนักพระราชวัง เทวสถานสำหรับพระนคร โบสถ์พราหมณ์ สมาคมฮินดูสมาร์ท วัดเทพมนเทียน สมาคมฮินดูธรรมสภา วัดวิษณุ วัดพระศรีมหาอุมาเทวี วัดแขกสีลม ขอน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย ทรงมีพระราชกรณียกิจคุณูปการต่อประเทศชาติอเนกอนันต์ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
वनसो जातचक्षोः सूर्यो अजायत श्रोत्राद्वायुश्च प्राणश्च मुखादग्निरजायत नाभ्या आसीदन्तरिक्षगुं शीर्ष्णो द्यौः समवर्तत पृथिव्यां भूमिर्दिशः श्रोत्रात् तथा लोका।
เลี้ยงจากน้ำบริสุทธิ์เพื่อการบูชา และจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนาทุกประการ
ลำดับแรกค่ะ ศาสนาพุทธ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม ค่ะและท่านต่อ ค่ะลำดับต่อไป ค่ะและลำดับสุด
ประธานสงฆ์ตามลำดับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญทุกท่านได้กรุณายืนขึ้นเพื่อถวายความเคารพโดยพร้อมกันกับท่านประธานในพิธีค่ะ
ท่านผู้นำศาสนาทั้งห้าศาสนาและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนาร่วมกับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี องค์การศาสนาห้าศาสนา ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณา
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ